เราวาง station ไว้บนโต๊ะฮาร์ดไดรฟ์ก็วางไว้บนโต๊ะแล้วฮาร์ดไดรฟ์ลูกนั้นมันร่วงหล่นพื้นแล้วเราก็แบบว่าหยิบขึ้นมาแล้วคือ
อืม อืม ตำแหน่ง DIT
ชื่อเต็มๆก็คือ Digital Imaging Technician นะครับ
อืม
ก็คือคนที่รู้เกี่ยวกับทางด้านเทคนิคทางด้านภาพ
อืม
แต่เป็นภาพดิจิตอล คือนอกจาก DIT จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับตัวกล้อง
อืม
เทคโนโลยีของกล้อง การทำงานของตัวกล้องเอง การทำงานของเซ็นเซอร์อะไรก็แล้วแต่ครับ
อืม
ที่เกี่ยวกับการที่ทำให้ตัวกล้องนั้นได้ภาพมา อีกสิ่งอย่างหนึ่งก็คือ Data Wrangler เนาะหรือไม่ก็
อ่า
Loader หน้าที่ของเขาก็คือจัดการกับไฟล์ รักษาไฟล์ หรือว่าโหลดไฟล์จากกล้องเข้ามาเก็บสู่บนระบบคอมพิวเตอร์ใส่ลงในฮาร์ดไดรฟ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การดูแลรักษาของมัน
แล้วนิวคิดว่าตำแหน่งเนี้ยสำคัญยังไง
การที่คุณเอาเงินไปจ้างนักแสดงจ้างดารา เช่าสถานที่เช่ากล้องเช่าทุกอย่างอ่ะแล้วก็มาถ่ายพอถ่ายเสร็จทุกอย่างได้เป็นไฟล์ที่เป็นระบบดิจิตอลมูลค่าที่คุณถือไฟล์ดิจิตอลก็คือมูลค่าเท่ากับงานทั้งงานใช่ไหมถ้ามันมีปัญหาหรือว่ามันหายไปก็คือเหมือนเอาเงินไปทิ้งอ่ะนั่นแหละมันก็คือความสำคัญหนึ่งเลย
อืม
post production หรือว่าหลังจากที่คนได้ไฟล์จากกองถ่ายไปแล้วเนี่ย จะวุ่นวายขนาดไหน จะทำงานได้ลื่นขนาดไหนขึ้นอยู่กับ DIT หรือว่า Data Wrangler เลย มันไม่ใช่แบบช่วงชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงแล้วมันหายไง พอถ่ายสมมุติสัก 6-7 วันอย่างเงี้ย เริ่มวันในท้ายอ่ะ ข้อมูลเริ่มเยอะ ทุกอย่างเริ่มเยอะ มันก็เหมือนกับแบบเราแบกงานที่เยอะมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันเยอะตามวัน
ยิ่งแบบต้องรักษาหนึ่งไฟล์ก็ยากแล้วรักษาเป็นทั้งเรื่องยิ่งยากกว่า
ใช่
<laughs> อีกอย่างหนึ่งที่ DIT เองก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยก็คือตัวฮาร์ดดิสก์เพราะว่าหลายๆกองเลยเนาะที่เราเคยไปทำงานมานะคะตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยในการโอนถ่ายงานที่ DIT มีเนี่ยค่อนข้างที่จะเสี่ยงในการที่จะ ข้อมูลหายยังไงอะได้รับความเสียหาย
ความปลอดภัยของตัวมัน ใช่
เออ
ผมเคยเหตุการณ์หนึ่ง
อืม
แล้วตั้งแต่นั้นคือจำไปตลอดชีวิตเลยของตัวเองที่เคยทำหน้าที่ Data Wrangler หรือแล้วทั้งงานนั้นอะ backup 2ลูกเราเมื่อก่อนเราจะแบบ backup ลงลูกเราก่อนเพราะเรามั่นใจลูกเราเพราะลูกค้าจะใช้ลูกแบบลูก
อืม
portable เล็กๆเราก็แบบเออเอาลงลูกเราก่อนเพราะลูกเรามันเร็วกว่าของลูกค้าใช่ไหม แล้วพอลงลูกเราเสร็จแล้วค่อยถ่ายจากลูกเราลงไปลูกของลูกค้าโชคดีมากที่จังหวะที่มันร่วงอ่ะคือจังหวะที่เราเอาข้อมูลจากลูกเราลงลูกของลูกค้าแล้ว ถ้ามันเป็นจังหวะที่แบบเออเราถ่ายเราลงลูกเราเสร็จปุ๊บแล้วเราเอาการ์ดอะไป loop ใหม่ที่กล้องเอาไปให้กล้องใช้ใหม่อย่างเงี้ยเท่ากับว่าสิ่งที่ถ่ายมามันก็หายไปแล้วไง